สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทางของ InfoQuestNews นะครับแล้วก็อยู่กับผมชัยรัตน์ ผู้มาลานะครับที่มาขอรับหน้าที่พาคุณผู้ชมนะครับไปเกาะติดกับอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะมีผลต่อบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือการรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนสิ้นงวดปี 2563 นะครับแล้วก็กลุ่มแรกที่จะนำร่องประกาศกันในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับซึ่ง ได้มีการพูดกับนักวิเคราะห์หลายๆท่านเองก็บอกว่าราคาหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์เองปัจจุบันเองยัง under value ซึ่งการรายงานผลประกอบการในรอบนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างจะเป็นปัจจัยผลักดันราคาหุ้นกลุ่มธนาคารให้ไปต่อหรือว่าจะมีทิศทางที่ลงต่อยังไงนะฮะวันนี้มาหาคำตอบนะครับกับผู้เชี่ยวชาญนะครับคุณธนเดช รังษีธนานนท์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล. ยูโอบี เคเฮียนประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่ธนเดชครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโซ่สวัสดีครับ
<laughs> ครับครับวันนี้ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสอบถามถึงกลุ่มแบงก์หน่อยครับพี่ณเดชน์ว่าวันนี้เองเนี่ยก่อนที่จะเข้าเรื่องผลประกอบการไตรมาสที่4เนี่ยอยากถามมุมมองพี่ธนเดชนิดนึงว่ากลุ่มแบงก์วันนี้เองเนี่ยถือว่ามีความแข็งแรงมากน้อยขนาดไหนที่ผ่านจากวิกฤตโควิดมาในช่วงที่ผ่านมาครับ
จริงๆเราก็อ้างอิงจากมุมมองของแบงก์ชาตินะครับที่
ครับ
เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาก็เหมือนกับมายืนยัน ว่าสถานะของแบงก์ไทยเนี่ยแข็งแรงนะครับก็
ครับ
BS ratio ของระบบเนี่ยก็ประมาณสัก 20% ซึ่งเกณฑ์เนี่ยมันแค่ประมาณสัก
อืม
12% เท่านั้นเองงั้นเนี่ยโดยค่าเฉลี่ยแล้วกลุ่มแบงก์ถือว่ามีการ
ครับ
เงินกองทุนของเราเนี่ยแข็งปึกเลยนะครับแล้วก็การตั้งสำรองต่อหนี้เสียเนี่ยก็
อืม
150% ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในสถานะที่แข็งแรงจนนำมาสู่การประกาศจ่ายตัวเงินปันผลอันนี้สะท้อนอยู่แล้วว่า
อืม ครับ อ่าครับครับ
ทางแบงก์ชาติเนี่ยคงจะเห็นข้อมูลนะครับและคุยกับทางแบงก์แล้วออกมาค่อนข้างจะโอเคงั้นเรามองว่านี่คือการ
ครับ
confirm ยืนยันในแง่ของสถานะของแบงก์ว่าค่อนข้างดีแล้วเราคิดว่าแต่อย่างก็ตามเนี่ยถ้าดู message ของแบงก์ชาติเองก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้นะ
ครับ
การประกาศจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็ให้จ่ายประมาณสักไม่เกินเมื่อปี 2019 แล้วก็ไม่เกิน 50% ของกำไรปี 2020 ก็ยังมองว่า
ครับ
จ่ายได้แต่ว่าให้จ่ายแบบประมาณนึงแล้วก็ค่อยดูผลกระทบที่เกิดขึ้นว่าถ้าปี
อืม
2021 สถานการณ์โดยรวมดีขึ้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการให้ประกาศจ่ายตามปกติก็ได้งั้นมันเป็นการยืนยันว่าดีขึ้นแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้ดีมากเหมือนช่วงก่อน
อืม ครับ
pre covid นะครับ
อืมครับผมอย่างนี้คือในสิ้นปีงวดสิ้นปี63นี่คือสามารถจ่ายปันผลได้แล้วใช่ไหมครับพี่ กลุ่มแบงก์
ใช่ครับก็เดี๋ยวพอประกาศงบไตรมาสที่ 4 ประมาณสักสัปดาห์หน้าจนถึงประมาณสักปลายเดือนมกราคมเนี่ย
อืม ครับ
นะครับจากนั้นเองก็แบงก์ก็คงจะมีการเรียกประชุมทางผู้ถือหุ้นแล้วก็คงจะมีการประกาศจ่ายเงินปันผลทุกแบงก์ครับ
ครับ อืมครับผมนี้ภาพไตรมาส4ภาพรวมของไตรมาส4ผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นี่มีสัญญาณเป็นยังไงบ้างฮะ แล้ว
จริงๆเรายังมองว่ายังไม่ได้ฟื้นตัวเท่าไหร่นะครับแต่คิดว่ากำไรถ้าเทียบกับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกำไรน่าจะลดลงประมาณสัก 36% เมื่อเทียบกับไตรมาส 4 เมื่อปี 2019 นั่นก็เพราะว่าตัว
ครับ
NPL มันเพิ่มขึ้นนะครับ NPL ก็เพิ่มขึ้นเฉลี่ยเราคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 20% year on year นะครับก็สำรองก็สูงขึ้นค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ลดลงเพราะว่าการขายสินค้าผลิตภัณฑ์บางอย่างนะต้องอาศัยการไปเจอลูกค้ากิจการทางเศรษฐกิจบางอย่างก็ไม่ดีโบรกเกอร์อาจจะโอเคแต่ว่า
ครับ
bancassurance หรือว่า สินเชื่อบางเงินค่าธรรมเนียมบางประเภทเนี่ยมันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่งั้นค่าธรรมเนียมจะลดลงแล้วก็ไตรมาส 4 จะเป็นช่วงที่แบงก์จะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่สูงก็จะทำให้เป็นปัจจัยหลักๆ3เรื่องที่ทำให้ตัวกำไรของแบงก์เนี่ยจะลดลงนะครับ year on year Q on Q เราคิดว่าคงจะลดลงไม่มากประมาณ 1 หรือ 2% นะครับ
อืมครับครับถือว่าคิดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์ไหมครับพี่ธนเดชรอบนี้
ตอบยากนะเพราะว่า
อืม
มันก็มีมุมมองจากที่เราประเมินจากนักวิเคราะห์หลายท่านดูบางท่านก็บอกว่า
ครับ
ลด year on year เนี่ยอันนี้เหมือนกัน
อืม
แต่ Q on Q อาจจะต่างแต่บางคนก็มองว่า Q on Q อาจจะลบมากกว่าที่เราประเมินก็ได้แต่บางคนก็บอกว่า Q on Q บวก
อืม อืม
แต่ละที่เราดูแล้วเนี่ยมันน่าจะบวกเพราะอะไรคิดว่าอาจจะมาบวกที่สำรอง เพราะว่าถ้าเราดูโมเมนตัมใน Q4 เนี่ยมันดีขึ้น แต่ว่าแน่นอนว่ามันยังสู้กับเมื่อปีที่แล้วไม่ได้ โมเมนตัมหลายๆอย่างมันดีขึ้นนะครับทั้งในแง่ของตัวกิจกรรมทางสินเชื่อไตรมาส
ครับครับ
4 ก็ถือว่าดีไตรมาส 3 นะครับ fee income ก็ฟื้นตัวเพราะว่าก็มีช่วงการจับจ่ายใช้สอยแต่ว่าสำรองหนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นอะไรที่คาดเดายากเพราะว่าล่าสุดเนี่ยปลายปีที่ผ่านมาเราก็พบว่ามันมีโควิดรอบใหม่ นะครับ
อืม
แล้วก็เหมือนแบงก์ชาติกำลังจะมีการพูดคุยถึงให้แบงก์เนี่ยมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมจากรอบเดิมซึ่งรอบจริงๆสิ่งที่แบงก์ชาติจะทำก่อนหน้านี้ก็คือ
ครับ
หยุดโครงการพักชำระหนี้ใช่ไหมครับในเดือนตุลาคม
ครับ
แล้วก็ให้แบงก์เนี่ยไปปรับโครงสร้างหนี้กับลูกค้าจนถึงกลางปีนี้หรือยืดไปถึงปลายปีนี้ด้วยแต่ว่าพอมีโควิดรอบใหม่ขึ้นมาแล้วก็จะมีการประกาศมาตรการช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
อันนี้เองเราคิดว่ามันต้อง factor in เข้าไปในประมาณการเป็นไม่ได้ เหมือนกันว่าแบงก์พาณิชย์เองอาจจะ factor in ปัจจัยนี้เข้าไปใน Q4 ก็ได้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะมีอะไรที่ คาดเคลื่อนจากที่เราประเมินไว้ทั้งทางบวกทางลบเนี่ยมันอาจจะมาจากการประเมินสถานการณ์ของธนาคารพาณิชย์ก็ได้ว่า looking forward ไปในปี 2021 แล้วเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงเขาอาจจะทำมากกว่าที่หลายคนคาดคิดก็ได้ซึ่งมันก็เป็นไปได้ครับในภาวะที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้มีปัญหาหนี้เสียอย่างนี้เนี่ยก็ต้องรอดูตัวเลขอีกทีนึงครับงั้นสังเกตว่าราคาหุ้นก็ดูเหมือนจะวิ่งขึ้นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแต่ว่าเดือนมกราคมจะเห็นว่าราคาหุ้นแบงก์ก็เริ่มสะดุดบ้างแล้วเพราะว่ามันมีโควิดรอบใหม่แล้วก็อาจจะมาตรการพักชำระหนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นตรงนี้มันก็อาจทำให้เราอาจจะคาดหวังว่าที่แบงก์จะต้องลด
อืม อ่า ใช่ อ่าฮะ ครับ
เรื่องของรายได้ลงหรือว่าจะต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าอย่างไรก็แต่เดี๋ยวรอดูการแถลงการของแบงก์ชาติแล้วก็รอดูงบไตรมาส 4แล้วก็พบกับทางผู้บริหารแบงก์อีกทีว่าเป้าหมายในปีนี้จะเป็นยังไงครับ
อืมครับระยะสั้นๆหลายๆคนเอง ติดตามกระแสว่าจะเกิดภาวะ sell on fact หรือ buy on fact มากกว่ากัน ตรงนี้พี่ธนเดชคิดว่าก่อนประกาศงบรอบนี้นี่สัญญาณของราคานี่น่าจะเป็นยังไง
<laughs> ช่วงมันเป็นปกตินะช่วงก่อน
อืม
ประกาศงบก็จะมีการเก็งกำไรอันนี้เป็นภาวะปกติ
ครับ อืม
ของกลุ่มแบงก์อยู่แล้วหลังจากนี้ไปเป็นยังไงเราคิดว่ามันอยู่ที่ ผลไตรมาสที่4ที่ออกมามันจะออกมาเป็นภาพไหน ทั้งในแง่ของกำไรและ NPL คือมันต้องล้อกันนะไม่ใช่ว่ากำไรดีแต่ NPL พุ่งกระฉูดแต่คิดว่ามันไม่ใช่งั้นเคสที่แบงก์ไหนประกาศตัวเลขออกมาที่กำไรออกมาดี นะดีไม่หมายว่าไม่ดีหมายว่าอาจจะ หดตัวลดลงก็ได้หรืออาจจะเซอร์ไพรส์ในทางบวกก็ได้แล้วก็ NPL คุมได้อันนี้จะเป็นอยู่ใน scenario ที่เรามองว่าน่าจะ outperform นั้นมันตอบยากนะว่าเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเกิดใครมีกำไรออกมาดีและ NPL คุมดีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม target ที่นักลงทุนจะเข้าไปเก็งกำไรได้สั้นๆงั้นมันอาจจะผสมกันก็ได้ทั้งในช่วงหลังงบออกที่จะมีแบงก์บางตัวที่ ดีกว่าคาดหรือว่าบางตัวที่ต่ำกว่าคาดก็ได้เพราะว่ามันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาว่าใครทำได้ดีกว่าที่ นักวิเคราะห์ประเมินเอาไว้โดยภาพรวมเนี่ยก็จะ outperform งั้นเราคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งในไตรมาส 4แต่ว่าโดยภาพรวมของปีนี้เราคิดว่ามันเป็นปีของการฟื้นตัวฉะนั้น ตัวไหนที่ปรับตัวลงมาเพราะว่าอาจจะ disappoint ผลงานในไตรมาส 4เราคิดว่าเทรนด์โดยรวมก็ยังดีงั้นสุดท้ายคนก็จะไปซื้อหุ้นที่ดีก่อนและพอหุ้นตัวที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะถูกขายมาหรือว่าช้ากว่าสุดท้ายก็จะกลับไป rotate ตรงนั้นอยู่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับตัวโมเมนตัมของรายไตรมาสว่าเราอยากจะให้มองระยะที่ยาวขึ้นหนึ่งก็คือการฟื้นตัวของกำไรแล้วก็ sentiment ต่างๆที่ดีขึ้นก็น่าจะทำให้โดยภาพรวมมันดีขึ้นเพียงแต่ว่ารายไตรมาสเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าใครจะทำผลงานได้ดีกว่าใครมากกว่าครับ
อืมครับอย่างนี้ถ้าในมุมมองพี่ธนเดชคิดว่ากำไรของแบงก์เนี่ยผ่านพ้นจุดต่ำสุดหรือยัง NPL เราผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยังครับ
คือกำไรเราคิดว่าน่าจะ bottom out ไปแล้วนะครับจริงๆถ้าเราดูกำไรของ sector โดยรวมเนี่ยนะครับกำไรก็จะอยู่ประมาณสัก 30,000 ล้านอ่ะเราคิดว่ารอบนี้ก็อยู่ประมาณนี้บวกลบไม่เกินซึ่งเป็นกำไรที่เห็นตั้งแต่ไตรมาสที่2ละ ซึ่งในช่วงปกติที่ก่อน pre covid เนี่ยกำไรของแบงก์จะ 40,000 กว่าดีๆก็ 50,000 กว่าเลยนะครับคราวนี้พอเจอโควิดมาใน Q2 กำไรจะตกเลย 30,000 กว่าซึ่งเราคิดว่าจะอยู่ประมาณตรงนี้แต่ว่าคิดว่าน่าจะ bottom out แล้วไม่ไตรมาส 3ก็ไตรมาส 4นี่แหละนะครับแล้วก็ไตรมาส 1ปีนี้ก็คงจะไปแตะ 30,000 กว่าแต่คิดว่าจะยังไม่ถึง 40,000 ต่อไตรมาสก็ 30,000 กว่าแต่ว่าเทรนด์โดยรวมแล้วก็มันก็จะดีขึ้นนะครับงั้นถ้าตอบคำถามโซ่คือว่า bottom out ไหมเราคิดว่า ไม่ Q3 Q4 นะ bottom out แล้วก็ดีขึ้นแต่ NPL peak หรือยังเราคิดว่ายังเราเห็นว่า NPL เนี่ยจะขึ้นแต่ว่าไม่ได้ขึ้นกระฉูดแล้วกันขึ้นแบบกลางๆเพราะว่าขึ้นจาก ส่วนกลุ่มลูกค้าที่ไปไม่ไหวจริงๆแม้ว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือก็ไปไม่ได้ แต่ถามว่ามันยังไม่ขึ้นกระฉูดเพราะอะไรเพราะว่ามันมีมาตรการปรับโครงสร้างหนี้และช่วยเหลืองั้นในทางบัญชีเนี่ยแบงก์เองก็ยังไม่จำเป็นที่ต้องปรับลูกหนี้เป็น NPL แต่ว่ามันเป็นการซื้อเวลาเหมือนกันซื้อเวลากับวัคซีนซื้อเวลากับการฟื้นตัวของพวกท่องเที่ยวหรือแม้แต่มาตรการต่างๆงั้นเนี่ย NPL เราคิดว่าน่าจะปรับเพิ่มขึ้นไปก็ทั้งปีนี้คนเห็น NPL เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะไปพีคจริงๆเราคิดว่าอาจจะเป็นกลางปี 2022 มากกว่านะครับ
โอ้โหใช้เวลาอีกเป็นปีเหมือนกันนะพี่ธนเดชกว่า NPL จะพีคขึ้นไป
ผมคิดว่าอย่างน้อยก็ อย่างน้อย อีกสัก มากกว่า1ปีเพราะว่าภายใต้มาตรการช่วยเหลือเนี่ยก็พูดง่ายๆคือมันก็เป็นการซื้อเวลา
ครับ
คือแบงก์ชาติคุยกับแบงก์ช่วยลูกค้าแต่ทางกลับกันเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นความผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงที่เกิดขึ้นงั้นผมเลยประเมินว่าปีนี้เราจะยังไม่เห็นช่วงพีคหรอกอาจจะไปเห็นประมาณกลางปีหน้าหรือปลายปีหน้าด้วยซ้ำครับ
อืม ครับ พี่ณเดชน์คิดว่าหลังจากนี้แบงก์เนี่ยจะมีศักยภาพทำกำไรได้ดีมากน้อยขนาดไหนฝั่งของนิมเองเนี่ยดูแล้วทิศทางจะเป็นยังไงบ้างหลังจากนี้
กำไรเนี่ยปีนี้เราประเมินโต 8% ซึ่งจะมาจากสำรองหนี้ที่ปรับลดลงเพราะเรามองว่าหนึ่งเศรษฐกิจกลับมาเป็นบวกนะครับแล้วก็ สถานการณ์โดยรวมดีขึ้นนั่นหมายความว่าแบงก์เองก็สามารถที่จะลดสำรองหนี้ได้โดยสมมติฐานว่าNPL ไม่ได้เพิ่มขึ้นระดับ30บวกเราคิดว่าประมาณสัก 15-20% จะทำให้แบงก์อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะคงสำรองหรือปรับลดสำรองได้แต่ถ้าเกิดว่าพุ่งกลับไปอยู่ในระดับที่30บวกเนี่ยเราคิดว่ามันยากเหมือนกันเพราะว่ามาตรฐานการบัญชีทำให้แบงก์จะต้องตั้งสำรองแต่สูงอยู่งั้น assumption ตรงนี้ก็คือว่าได้ถ้า NPL แบงก์เพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่เกิน 20% ต่อปี
อืม
ใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ย ในแง่ของปี 2022 เราคิดว่าจะบวกสัก 9% งั้นเทรนด์การปรับตัวของกลุ่มแบงก์2ปีบวกกันเนี่ยยังไม่กลับไปเท่ากับปี 2019 เลยบนสมมติฐานของเราก็อาจจะเป็นข้อจำกัดหนึ่งของแบงก์ส่วนเรื่องของ NIM เนี่ย NIM เนี่ยน่าจะอยู่ในเทรนด์ลงเพราะว่า ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย แบงก์มีการปรับดอกเบี้ยอยู่หลายรอบฉะนั้นเนี่ยปีนี้เอง Impact มาเต็มปีเลยปีที่แล้วมันโดนไม่กี่ไตรมาสใช่ไหมครับปีนี้จะได้ Impact เต็มปีที่เกิดขึ้นแล้วก็ปี 2022 เนี่ยแบงก์อาจจะต้องกลับมาจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับ FIDF ประมาณ23 ปิ๊บและดูแล้วเนี่ย NIM ของแบงก์น่าจะเป็นเทรนด์ลงต่อเนื่องในปีนี้และปีหน้าแล้วก็เริ่มนิ่งแล้วก็
อืม
ถ้าโชคดีเศรษฐกิจฟื้นตัว inflation กลับมาเป็นบวกได้เนี่ยก็อาจจะกลับมาสู่รอบการปรับขึ้นดอกเบี้ยแต่เราคิดว่าจะเห็นจริงๆก็อาจจะเป็นช่วงประมาณสักครึ่งหลังปี 2022 2023 ก็มากกว่านั้นเนี่ย NIM ของแบงก์เนี่ยคงจะเป็นเทรนด์ที่ลงนิดนึงมากกว่างั้นตัวช่วยของแบงก์ในการที่จะเห็นการเติบโตของกำไร1น่าจะมาจากสำรองหนี้ลดลง2มาจากสินเชื่อที่เติบโตแล้วก็3อาจจะมาจากค่าธรรมเนียมที่ดีขึ้นครับแต่ว่าเราคิดว่าการฟื้นตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก
อ๋อ
8-10% ก็ถือว่า ไม่ได้โดดเด่นมากเพราะถ้าดูในแง่ของ Set Index แล้วเนี่ยปีนี้ Set Index น่าจะกลับมาเติบโตได้ถึง 40% แล้วก็ประมาณสัก 15-20% ในปี 2022 งั้นถ้าดูจากตรงนี้แล้วแบงก์จะอยู่ในข่ายกลุ่มที่ถูกแต่ว่าโตช้ากว่าคนอื่นครับ
อืมครับผมอย่างนี้คือผู้ลงทุนเองต้องถือยาวๆกันหน่อยใช่ไหมพี่ณเดชน์ถ้าเป็นในเชิงกลยุทธ์การลงทุนในกลุ่มแบงก์
จริงๆถ้าดูจากปัจจัยเชิงเศรษฐกิจแล้วเนี่ย ปีที่แล้วคงจะ bottom out คือมันคงไม่มีการล็อกดาวน์คนคงไม่ตื่นตกใจเหมือนช่วงไตรมาสที่2ที่ทุกคนขายหุ้นแล้วมีเห็นหุ้นแบงก์อย่างหลายๆตัวเนี่ย ลงมาระดับ 15% ซึ่งเราไม่เห็นอย่างนั้นมาหลายปีแล้วล่ะถ้าไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจฉะนั้น
ครับ
เมื่อสถานการณ์โดยรวมมันเริ่มคลี่คลายคนไม่กลัวเรื่องของ liquidity crunch เราคิดว่า liquidity เพียงพอเศรษฐกิจดีขึ้นก็เทรนด์ของแบงก์เราคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway up แล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ
sideway up แล้วก็ หุ้นที่เด่นก็จะ lead เข้าไปก่อน แต่หุ้นที่เป็นรองเนี่ยก็จะค่อยๆตามกันมางั้นเทรนด์โดยรวมถ้าดูจากกำไรดูจาก
อืม
valuation เองเราคิดว่า แบงก์ส่วนใหญ่ยังมีเรียกว่า upside gain ในแง่ของ
อืม
ราคาปัจจุบันกับราคาเป้าหมายของเรา แล้วก็บางแบงก์ก็จะเป็นแบงก์ที่ให้ปันผลที่ค่อนข้างดีงั้นถ้าดูรวมๆแล้วเราคิดว่าเทรนด์ผลตอบแทนของแบงก์น่าจะเป็นลักษณะของการ sideway up ครับ
ครับจังหวะนี้ถือว่าสะสมได้หรือยังครับพี่ธนเดชวันนี้เอง
จริงๆ ก็สะสมได้นะ ถ้าเรามองเทรนด์ว่ามันเป็น sideway up ถูกไหมครับเพราะว่า แต่ว่าบางคนก็อาจจะมองว่า market timing อันนี้ก็ต้องไปดูแนวรับแนวต้าน หรือว่าจุดที่มันลงมาแล้วมีแรงรับเยอะๆอันนี้ก็แต่ละคนก็ไปศึกษากันเองใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเรามองว่าหุ้นมี upside นะครับที่เกิดขึ้นแล้วเทรนด์เราคิดว่า แม้ว่ามันไม่ได้เติบโตในระดับ 20-30%เหมือนบาง sector บวกลบ 8-10%เราคิดว่าเทรนด์มันก็เพิ่มขึ้น แล้วราคาหุ้นมันก็ยังไม่ได้แพงมากนะครับฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการเคลื่อนไหวหุ้นแบงก์เราคิดว่าคงจะเป็นเทรนด์ uptrend ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจก็ค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ไปเท่ากับในปี 2019 ในประมาณช่วงปลายปี 2022 งั้นหุ้นแบงก์เองเป็น cyclical stock เป็นหุ้นที่ relate กับตัวเศรษฐกิจ ก็น่าจะมีเทรนด์การฟื้นตัว แล้วคิดว่าจะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ค่อนข้างจะโอเคละคือรายไตรมาสกลับมาเติบโตได้ทั้ง year on year และ Q on Q ได้เนี่ยประมาณไตรมาส 2 ถ้าสถานการณ์โควิดไม่แย่จนเกินไป คือไม่ได้ปิดประเทศทันทีเดียว แต่ว่า จำกัดพื้นที่การเคลื่อนไหวของบุคคลในบางจังหวัดในบางพื้นที่ ตรงนั้นเองไตรมาสที่ 2 ของปีนี้น่าจะเห็นการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่เป็นบวก แล้วก็กำไรของกลุ่มแบงก์ก็น่าจะเห็นอะไรที่มันดีขึ้น นั่นเองเราคิดว่าราคาหุ้นจงก็จะค่อยๆขยับตัวขึ้นครับ
อืมครับผมสำหรับคนที่มีของอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็สามารถถือรอได้ใช่ไหมพี่
ใจเย็นๆได้ครับ ถ้าเกิดว่า
ใจเย็นๆได้นะ
คือคิดว่ามันอาจจะยังไม่กลับไปช่วงเท่ากับตอนปี 2019 นะ เพราะว่ากำไรต่างๆ
อืม
มันต้องใช้เวลา แล้วก็ ROE มันยังไม่สูงมาก แต่เราคิดว่าจากนี้ไปเทรนด์ของกำไรแบงก์ไตรมาส 4 หรือ ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ของปีที่แล้วน่าจะ bottom แล้วแต่ไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ก็จะกลับสู่โหมดการเติบโตเรื่อยๆงั้นเทรนด์จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยงั้นเราหมายว่าราคาหุ้นก็ ถึงแม้จะมีการปรับฐานมาบ้าง เรื่องอาจจะมีความกังวลเรื่องโควิดรอบใหม่แล้วแต่เราคิดว่าคงไม่กลับไปสู่จุด bottom เดิมแล้วงั้นถ้าเกิดลงมาลึกๆจริงเราคิดว่าอาจจะเป็นจังหวะของคนที่ต้องการที่จะซื้อหุ้นแบงก์หลังจากที่รอบการขึ้นเดือนพฤศจิกาธันวาขึ้นมาเยอะมาก บางคนอาจจะตกรถ ซื้อไม่ทัน ถ้ารอบนี้มีการปรับตัวมาในระดับ 5% บวกลบเราคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะของการซื้อเพื่อถือสำหรับลงทุนระยะกลางยาวครับ
อืมครับผมอย่างนี้กลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเองอ่ะพี่ณเดชน์คิดว่าการเลือกหุ้นแบงก์แต่ละตัวเนี่ยควรจะต้องเลือกหุ้นตัวไหนแบบไหนดีฮะพี่ที่มีคุณสมบัติสำหรับการถือครอง
ในวิวของเราเรามองว่าตัว ตัวหนี้เสียมันยังเป็นประเด็นที่ overhang กลุ่มแบงก์อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคงเลือกแบงก์ที่มีสัดส่วนของสินเชื่อที่เป็น SME น้อยหน่อย นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่เรากลัวว่าถ้ามีผลกระทบแล้วจะไปกระทบพอร์ตของ แบงก์แล้วมีหนี้เสียหรือว่าสำรองเพิ่มขึ้นแล้วก็2เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีสำรองที่สูงถ้าเกิดเหตุ ที่มันเซอร์ไพรส์ในเชิงลบขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะไม่ได้ย่ำแย่จนเกินไปกำไรเทรนด์ก็เป็นไปอย่างที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับหรือว่าถ้าผิดเพี้ยนไปบ้างมันก็ไม่เยอะอะไรนั่นก็เลย ยังชอบตัวแบงก์กรุงเทพในส่วนของแบงก์ใหญ่แล้วก็ทิสโก้ในแบงก์ของแบงก์แต่ถ้าเกิดว่าโอเคครึ่งปีหลังสถานการณ์โดยรวมดีขึ้นนะครับ
ครับ
ความกังวลลดลงเศรษฐกิจฟื้นตัวดีและดีกว่าที่คาดเราอาจจะกลับไปเล่นหุ้นที่อาจจะมี high beta มากกว่าอาจจะมีกลุ่มลูกค้าที่มีความเสี่ยงมากกว่านะครับเช่น SME ก็ได้แต่ว่าณตรงนี้เรายังให้น้ำหนักที่ตัว portfolio ของแบงก์แล้วก็แบงก์ที่มีความสามารถการจ่ายปันผลที่สูงออกไปก่อนเป็นในช่วงเบื้องต้นทั้ง3เดือนจากนี้ไปครับ
สุดท้ายอยากให้พี่ธนเดชแนะนำมุมมองนักลงทุนนิดนึงว่า indicator สำหรับการเลือกหุ้นธนาคารเนี่ยควรจะต้องมองอะไรเป็นหลักในการเข้าไปลงทุนหุ้นแต่ละตัวครับพี่
จริงๆหลักๆมันก็เป็น basic พื้นฐานนะครับแต่กลุ่มแบงก์เองเนี่ยตอนนี้ key สำคัญมันไปอยู่ที่คุณภาพสินทรัพย์ เราคิดว่าถ้าไตรมาส 4ออกมาแล้วใครประกาศตัวเลขออกมาเรียกว่าดีเกินคาดคือ NPL ไม่ขึ้นเลยหรือลดลงเนี่ยมันจะมีการคาดหวังต่อสำรองที่อาจจะลดลงกว่าที่คาดได้งั้นเราให้น้ำหนักไปที่1ตัวการควบคุมตัวสินเชื่อ นะครับคุณภาพสินเชื่อที่ดีนั่นคือจุดหลัก2ก็คือเรามองว่าใครมีแผนธุรกิจที่เห็นการฟื้นตัวที่ดีในปีนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักๆก็คือคุณภาพสินเชื่อต้องดีนะครับ2ก็คือแผนการเติบโตที่ดีในไตรมาสในปี 2021 ก็จะเป็นตัวที่ฟื้นตัวได้มากกว่านักลงทุนอาจจะจับจังหวะนี้ในการเข้าซื้อก็ได้แต่ด้วยความที่เรายังไม่เห็นตัวเลขไตรมาส 4 แล้วแผนปีนี้เองเนี่ย
ครับ
เนื่องจากมันมีโควิดรอบใหม่ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองผมคิดว่าแบงก์เองก็ต้องกลับไปประเมินสถานการณ์ดูว่าควรจะบุก หรือเปล่าหรือว่าถ้าจะบุกอะไรแต่เราคิดว่าปีนี้เขาน่าจะสื่อออกมาในเชิงฟื้นตัวแต่ยังต้องระมัดระวังมากกว่าครับ
ครับผมโอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่นรเดชมากนะครับสำหรับข้อมูล
ครับยินดีครับครับ
ได้ครับครับคุณผู้ชมก็สามารถไปเลือกดูได้นะฮะว่าแบงก์ตัวไหนที่น่าสนใจลงทุนแล้วก็ดูว่าปันผลเป็นยังไงแล้วก็นำข้อมูลที่พี่นรเดชสามารถนำไปต่อยอดได้เลยนะฮะก็โอเควันนี้ขอบคุณพี่นรเดชมากนะครับแล้วเดี๋ยว หลังจากประกาศงบแล้วเดี๋ยวมาว่ากันว่าเป็นยังไง
ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้ครับขอบพระคุณมากครับพี่ณเดชน์สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ